ฝากติดตามช่องคิดมาขะด้วยนะอันนี้คลิปนี้ตัดจากไรเดอร์
อ่าสุ่มได้กี่ลูกเอ่ย
จุ๊บ
ซื้อด้วยเจ้านี่ ครับหกสิบพอดีเป๊ะ อือหือ มันจะเป๊ะไปไหน หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามโลเหรอ เดี๋ยวได้กาชาอีกก็ประมาณแปดสิบโลเนาะ อืม อ่ะ แลกมาเลย เหลือหนึ่งเกม มา เรียกน้ำย่อยป่ะเรียกน้ำย่อยป่ะทุกคน เอ้ยยังไม่มีใครเข้ามาเลยก็ รอไปรอไป สุ่มตู้ไหนดีเอ่ย เมื่อการการันตีว่าจะเป็นตัวระดับสี่ดาวหรือสูงกว่าออกแน่นอน ทุกสิบโร คิดว่ามันจะออกไหม คุณดูคิดว่ามันจะออกไหม ผมว่าไม่ออกแน่เลย มันได้โนเอลอ่ะส่วนใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวมั่วมาเป็นข้างๆไปโนเอลเห็นป่ะ ถือว่าสุ่มเพื่อเอาเกลือกัน เออชึบแต่โอ้ยได้เลเซอร์ว่ะพี่ หกอันนี้เป็นหกลูกใช่ไหม หกแล้วก็ใช้นี่แรกมาหกแล้วเจ็ดแปดเก้า อ่า อยากแลกสักสี่ลูกอ่ะแต่ตรงเนี้ยมาสุ่มสัก มันได้ตัว มันได้ทองแน่ๆรอบนึงแต่ว่าต้องลุ้นว่าเป็น ทองแบบใด ทองแบบใด อืม เออมีเจมหมกไหมมีเจมหมกไว้ไหม อยากดู อ่าตรงกิจกรรม สำรองของบาบาบาร่า รอบสอดนี่ไงมีเจมหมกไว้อยู่ มีเจมหมกไว้อยู่ พูดไปด้วยเวลาเอามาตัดคลิปจะได้ง่ายๆ
Animal test sixty-three. Stay put!
Bow your head.
Swirl, Mark two!
Midnight Phantasmagoria.
Go get him, Uruguay!
Let the mighty be humble.
เรียบร้อย การทดสอบอื่นๆเออาร์สิบอยู่เลยอ่ะแบบว่า เออาร์แบบว่าต้องปั้นหนักแน่
I'm going in!
Eat this!
Lights out.
Yeah!
Wind Strider. Falling leaves adorn my night.
วัวแจกหมดเรียบร้อย อันนี้ฟาร์มนิดนึง
Let's light it up!
Nice and spicy!
Let me weave you a verse.
Oh, so sorry.
Everybody stand back!
You're toast!
National แบบประหยัด
Boba!
ทีม National แบบประหยัด
Cool it. Don't get frostbite.
Teamwork is dreamwork! Witness the power of Guhua! Know my sword!
Freeze.
Eat this! Out of the frying pan!
เรียบร้อย National แบบประหยัด
Huh? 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 Ja. Ja. Ha. Ja. I'm going in! Let's light it up! Rain Cutter! Power that ended Hot.
Inadmissible evidence! Incinerate! Ja. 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 Ja.
โห damage damage เวอร์จังอ่ะ
Ja. Ja.
Everybody stand back! To ashes! Witness the power of Guhua! Rain outlines your fate.
Wrath of the flame!
คือแบบโอ้แรงมาก แต่ต้องปั้นเยอะ นี่เรา stream ถ้าจึงเอาไปตัดเป็นคลิปต่อพลาดเลย เอามาให้หมด เกมมีเท่าไหร่เอามาให้หมด นะมี เจ็ดสิบหกลูกเจ็ดสิบสาม อยากได้พี่นิวกับคาเซฮะมากเลย แบบเอามาคอมโบกันนะแต่ว่านั่นแหละ นะเจ็ดสิบลูก หรือ สีทองสีโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าม โอเคได้นายน้อยก็ถือว่าได้เล่นอยู่ ไปสุ่มสลับกันไปแบบนี้แหละคาเซฮะมาลูก สีทองลูกเฮ้ยเฮ้ยสีทองยี่สิบลูกโอ้โอ้ my god ไม่หลุด rate นะเกมอย่าหลุด rate อย่าหลุด rate นะเกม เกมมึงอย่าหลุด rate เอาคาเซฮะมาให้กูเอาคาเซฮะมาอุ้ยเอี้ยฟารุชัน
Here's the Academia's Distinguished Scholar Award.
เออ นี่เอาฟาฟารุซันมาเล่นกับคาเซฮะจะได้เป็น damage ลม
This was a submission.
จ๋าๆเลยเออ อ่ะ
I am astrologist Mona Megistus, meaning the great astrologist Mona.
โอ้โหอีโมนา ลูกไม่นะ อ่ะเฮือเฮือเน้นเน้น สีทองสีทองเกลือ บาบาร่า เกมมันไม่คิดจะเออไม่หลุดเหรียญให้หน่อยเหรอ อ่าหลุดเหรียญมาเป็นโมนาเนี่ยนะอ่า กดค่าแบบไม่ใจดี เออได้แล้วชิวซีหนึ่งโอเค ไปเลยยาวๆสีทองไหมโอ้สีม่วง เฮ้ย อย่าบอกนะเราต้องเล่นเออ นี่นะ ยังไงสีทองไปสีทองซ่าทำไมสีทองวะอุ้ยชิโนบุ อุ้ยโอเคโอเคเลยชิโนบุอ่ะโอเคเลย เอ่ออันนี้แลกได้ลูกหนึ่ง แลกได้อีกปะเอามาห้าลูก อันนี้เอามาสี่ลูกพอ โอเคเก้าอันนี้สิบ โอ้ my god หมดอย่างไวไปสิบลูกสีทองสีทอง โอเค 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 สรุปคือ สุ่มได้ห้าดาวเป็นเจโมนามา ไอดีนี้ก็ก็คือ หน้าปั้นหลายตัวอยู่เดี๋ยวนะขอเอามาตั้ง ตั้งทีมก่อนว่าควรปั้นตัวไหนก่อน เดี๋ยวนะมีเจมมีเจมดอเออมีเจมไอ้นี่อยู่ มีเจมไอ้นี่อยู่ไป ไป โอเค เรือ เดี๋ยวเราต้องไปรีดเค้นเจมให้ครบร้อยหกสิบแล้วผสมอีกสิบลูก มา ก่อนอื่นเลย อ่าเราน่าจะเอาชิโนบุ
Wait for my signal.
โมนา
It is as the stars foretold.
อ่าอย่าไอ้มันน้องเพิ่งน้องเพิ่งซีอะไรเหรอ กลุ่มดาวซีศูนย์ด้วยโอเค เอานายน้อยมาก่อน
May knowledge guide you.
มีตัวฮิวเป็นชิโนบุแล้วก็ ตัวซับ damage เป็นโมนาต่อกับอ่า นี่ อ่า
คุณฟังมาถึงตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากนะผม ไอ ดี นี้จะทำการสุ่มแจกนะผม เมื่อเอ่อมีการกดไลค์คลิปนี้ถึง สองร้อย ไลค์ครับผมจะทำการสุ่มแจก ไอ ดี นี้นะ อืม กดง่ายๆเลยคุณแค่คอมเมนต์ แล้วก็ส่ง อ่า ชื่อติดต่อหรืออะไรก็ได้ครับผมที่คุณอยากได้ ไอ ดี นี้ไปเนาะ สุ่มนี้ก็จะ เอ่อ ไอ ดี ที่สุ่มแจกนะ ขอย้ำสุ่มแจก ถ้าถึง สองร้อย ไลค์ สองร้อย ไลค์นะครับ งั้นก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ